ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคนค่ะ พบเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคน วันนี้นะคะในช่องมีดีเต็มพุง Hello everyone, welcome to my channel มีดีเต็มพุง ช่องนี้นะคะ เป็นช่องกินเนาะ ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องมากิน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 กันอีกเหมือนเดิมทุกคน วันนี้ตำกุ้งจ้ะ ตำกุ้งนะคะ ตำกุ้งขนมจีน ทุกคนมีกวางตุ้ง ปลูกเอง แรดิสปลูกเองนะคะ ซื้อมากระเจี๊ยบเนาะ มาทุกคนเรามาลุยกันเลยดีกว่านะคะ ของแซ่บของอร่อยของนัว ช่องนี้เลยค่ะ มามามาทุกคนลุยกันเลย เหมือนเดิมแล้วก็มีกากหมูนะ แล้วมีกากหมูเดนมาร์กอีกเหมือนเดิมจ้า ใส่ไปให้มันหมดนี่แหละ กินให้มันหมด กินให้มันหมด ทดสอบฟัน <laughs> นะ พร้อม ลุย ลุยลุยลุย เหมือนเดิมจ้า แซ่บๆ นัวๆ คือเก่า อุ้ย ร่วง กวางตุ้ง เก็บหนีหอยทาก <laughs> หอยทากเริ่มมากินใบแล้ว เดี๋ยวเขาจะกินซะหมด อดกิน ตัดหนีมาเลย หน้าร้อน ผักก็จะดูอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาหน่อยนะคะ มันจะมีผักที่เราปลูกเองได้ หน้าหนาวก็จะซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดียว เห็นสีแบบนี้นะ เผ็ดเด้อทุกคน เผ็ดเผ็ด กินหมดแล้ว กินหมดทั้งลูกทั้งใบ ไหวไหมเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ กวางตุ้ง เดี๋ยวลืมชื่อ กวางตุ้งฮ่องกงหรืออะไรเนี่ยสักอย่าง เขาจะค่อนข้างใหญ่ แม่จ๋าซื้อพันธุ์มาจากไทยอะเนาะ ที่เป็นซองๆอะ กินฉลอง <laughs> ฉลองปิด Summer Holiday ตอนนี้ที่เดนมาร์กเขาก็จะเป็น Summer Holiday นะคะ ที่ ทำงานหรือว่าโรงเรียนเขาก็จะปิด ทุกปี เขาก็จะปิดแบบนี้นะคะ ให้คนไปเที่ยวไปอะไรพักผ่อนอะไรก็ว่ากันไป ประมาณ 3 อาทิตย์เนาะ โรงเรียนแม่จ๋าก็ 3 อาทิตย์ ปิด อู้ เผ็ด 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 เผ็ดมากเลยทุกคน อุ้ยจะไปรอดไหมล่ะ คือเผ็ดหลายแท้ ครึ่งโลเนี่ยคำเนี้ย น้ำต้มผักนะทุกคน ปิดท้ายรายการดีกว่า ไม่ไหวเผ็ด ออกร้อนปาก คำนี้ปิดท้ายค่ะทุกคนก่อนจะล่ำลากันไป ไม่ไหวแล้วทุกคนต้องล่ำลากันไปก่อนนะคะ ทุกคนเผ็ดมากโอ้โหปากไหม้ปากพอง แต่ว่ามันแซ่บเนาะนะคะ ของแซ่บมันก็ต้องมาคู่กับความเผ็ดความร้อน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แต่อย่าลืมนะ มาอีกนะ มากินด้วยกันอีกในคลิปต่อๆไปนะคะ เพราะว่าของแซ่บของอร่อยของนัวช่องนี้เลยค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน มีความสุขทุกท่านทุกคนค่ะ บ๊ายบาย